สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำข้าวต้มมัดมันม่วงกันค่ะ สูตรนี้อร่อยกลมกล่อมมากเลยนะคะ วันนี้จะไม่มีใบตองด้วยค่ะ จะใช้เป็นกระดาษไขแทนใบตองกันนะคะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ บอกไว้ก่อนนะคะ พี่ไม่ได้ถ่ายตอนแช่ข้าวเหนียวแล้วก็แช่ถั่วดำให้ดูนะคะ แช่ไว้ 5 ชั่วโมงค่ะ สำหรับข้าวเหนียวก็ประมาณ 3 ชั่วโมงก็ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มที่การต้มถั่วดำแล้วก็นึ่งมันไปพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ มันก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีก็สุกแล้วค่ะ ส่วนถั่วดำยังไม่สุกนะคะ ต้มต่อไปค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะสุกดีค่ะ เพราะว่าเป็นถั่วแห้งเรานำมาแช่น้ำนะคะ มันที่สุกแล้วก็จะนำออกมาบดแบบนี้เลยค่ะ บดตอนร้อนๆเลยนะคะ ตอนนี้เราจะนำมันที่เราบดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปกวนพร้อมกับกะทิน้ำตาลกันค่ะ สำหรับน้ำตาลนะคะ สูตรที่พี่ใส่ให้นี้หวานกำลังดีนะคะ เพื่อนๆชอบหวานกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ หรือไม่ก็ชิมดูมันที่เรานึ่งสุกก่อนนะคะ ว่ามีความหวานมากน้อยขนาดไหนนะคะ สำหรับกะทิเราจะไว้ใส่ทีหลังค่ะ ตอนนี้ก็นำไปตั้งไฟอ่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ปริมาณก็ตามที่ขึ้นให้นะคะ เวลากวนไส้อย่าหยุดคนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ พอน้ำตาลละลายทั้งหมดก็ใส่กะทิลงไปนะคะ คนต่อไปค่ะ จนกว่าไส้ของเราจะงวดขึ้นนะคะ เราก็ร่อนออกจากกระทะแบบง่ายๆค่ะ ถ้าร่อนออกจากกระทะแล้วปิดไฟได้เลยนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของข้าวเหนียวนะคะ เราจะมาผัดข้าวเหนียวกับน้ำกะทิให้เข้ากันค่ะ ใส่กะทิลงไปนะคะ ปริมาณก็ตามที่ขึ้นให้ค่ะ ข้าวเหนียวที่แช่ต้องล้างให้สะอาดนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ใบเตยนะคะ เพิ่มความหอมให้ข้าวต้มมัดของเรานั่นเองค่ะ แรกๆก็ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ พอเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ น้ำกะทิเริ่มแห้งให้สังเกตค่ะ คนตลอดเลยนะคะ อย่าหยุดคนค่ะ เพื่อไม่ให้ด้านล่างของข้าวไหม้นะคะ พอน้ำกะทิแห้งเสร็จเรียบร้อย เราก็ใส่น้ำตาลทั้งหมดที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ ความหวานนี้ให้เพื่อนๆชิมเอานะคะ สูตรที่พี่ให้วันนี้บอกเลยว่าความหวานพอดีค่ะ ไม่หวานมากเกินไปนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลนะคะ ผัดให้ขึ้นเงาแบบนี้ค่ะ ถ้าเม็ดข้าวขึ้นเงาแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟเลยนะคะ เทใส่กะละมังหรือว่าชามผสมค่ะ แล้วก็มาคนให้คลายร้อนอีกทีนึงนะคะ สำหรับใบเตยใครจะเอาออกทิ้งเลยก็ได้นะคะ หรือว่าใส่แช่ไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ พอเราห่อเสร็จก็ทิ้งทีเดียวนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมค่ะ ตอกต้องแช่น้ำไว้นะคะ จะได้มีความเหนียวเวลามัดจะได้มัดง่ายๆค่ะ ถั่วดำต้มสุกค่ะ แล้วก็ไส้มันม่วงนะคะ ทุกอย่างพร้อมค่ะ กระดาษไขตัดเอาขนาดตามที่เราจะห่อนะคะ ห่อเล็กห่อใหญ่เราตัดเอาตามนั้นเลยค่ะ กระดาษไขนี้แนะนำให้ใช้เป็นกระดาษไขซิลิโคนนะคะ หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ หรือว่าร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ก็มีขายนะคะ แมคโครก็มีเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนการห่อก็ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยห่อก็ดูให้ละเอียดนะคะ ไม่งั้นห่อข้าวต้มออกมาจะแตกได้เวลานึ่งค่ะ ง่ายๆนะคะ เวลาพับขอบแบบนี้ให้พับ2รอบนะคะ กันไม่ให้ข้าวต้มของเราแตกออกมานั่นเองค่ะ พยายามจัดทรงให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ จะได้หักมุมแบบง่ายๆค่ะ เพราะว่าไม่เหมือนใบตองนะคะ นี่ค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เก็บปลายด้วยค่ะ พับเข้าหากันแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยค่ะ พยายามกดให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ จะได้พับกระดาษง่ายๆค่ะ พับด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งลงค่ะ เก็บปลายก่อนนะคะ ก่อนที่จะพับเข้าหากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาทำอีกห่อหนึ่งแล้วก็มัดให้ดูค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จัดทรงให้เป็นแท่งก่อนนะคะ แล้วก็พับ2พับค่ะ พับหัวท้ายไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้หลุดออกมาค่ะ เสร็จแล้วใช้ปลายนิ้วนะคะ กดข้าวด้านในให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ จะได้หักมุมกระดาษแบบง่ายๆค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ กดลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเข้าหากันแบบนี้นะคะ เก็บปลายให้เรียบร้อยแล้วพับเข้าหากันก็จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ พับเข้าหากันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ข้าวต้มมัดอยู่2ห่อนะคะ เราก็จะมามัดติดกันเลยค่ะ เวลามัดกะให้ดีนะคะ เราจะมัดกึ่งกลางระหว่างหัวท้ายนะคะ เราจะมัดอยู่2จุดค่ะ ให้เหลือปลายตอกไว้ด้วยค่ะ เราจะรวบมัดกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องมัดแน่นเกินไปนะคะ ถ้าแน่นเกินไปเวลานึ่งเขาบวมขึ้นอาจจะแตกได้ค่ะ พอสอดด้านปลายตอกเข้าไปแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวต้มมัดแบบง่ายๆนะคะ ไม่มีใบตองก็ทำได้ค่ะ สูตรที่พี่ทำวันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ 24 ห่อนะคะ หรือว่า 12 มัดค่ะ ที่พี่ห่อเองวันนี้ก็ 10 มัดนะคะ อันนี้เป็นของครัวข้างบ้านค่ะ เขาอยากได้ลูกจัมโบ้นะคะ ก็เลยเอา 2 มัดไปรวมเป็น 1 มัดค่ะ ตอนนี้พร้อมนึ่งแล้วค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เราจะนึ่งด้วยไฟกลาง 45 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนสุกนะคะ สุกเรียบร้อยค่ะ สีสันก็สวยงามมากเลยนะคะ สามารถเสิร์ฟได้ตอนร้อนๆเลยค่ะ สูตรนี้เหมาะสำหรับทำกินทำขายเลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ไม่มีใบตองก็ทำกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูด้านในกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ สีสันสวยงามน่าทานมากเลยนะคะ ความหวานกำลังดีเลยค่ะ แนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบกินข้าวต้มมัดก็ลองกันเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ